พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ คุณผู้ชมครับการทำอาหารเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้แตกต่างจากเรื่องราวอื่นๆรอบๆตัวเราหรอกครับบางทีมันก็มีเรื่องของมากไปน้อยไปบ้างคุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกบ้างไหมครับว่าบางทีมันก็มันก็เยอะเกินนะครับหลายๆอย่างมันเยอะไปฮะในบางโอกาสครับการทำอาหารมันก็มีบ้างนะฮะที่ผมจะรู้สึกอย่างนั้นบ้างเหมือนกันวลีฝรั่งเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่า less is more นั่นสื่อถึงว่าบางครั้งของน้อยๆเนี่ยครับมันยิ่งดูดีมันยิ่งดูให้ค่ามันมันมันดูเยอะอยู่แล้วมันดูมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวลีอันนี้ครับต้องบอกว่าตรงกับคอนเซปต์ของอาหารที่เราจะทำกันในวันนี้เลยเพราะว่าอาหารของผมในวันนี้จะมีส่วนประกอบหลักเพียงแค่ห้าอย่างครับดังนั้นผมขอเรียกอาหารคาวหวานของผมในวันนี้ว่าเป็นเมนูจานห้าละกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนประกอบเพียงแค่ห้าอย่างจะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับคนสเปนเนี่ยนะฮะเขามีเมนูไข่เป็นเมนูที่ดังไปทั่วโลกเลยไม่รู้คุณผู้ชมคุ้นหูบ้างหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าฟริตตาตาครับฟริตตาตาเนี่ยจะเป็นไข่ที่ปรุงในกระทะแล้วแต่เลยว่าเราอยากจะใส่ส่วนประกอบอะไรอย่างอื่นลงไปจะทำเป็นผักจะทำเป็นแฮมจะทำเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับหลังจากนั้นก็จะนำไปปรุงให้สุกประมาณหนึ่งนะครับแต่ไข่ยังไม่เซ็ตดีแล้วก็จะนำเข้าอบในเตาอบเพื่อให้ไข่เนี่ยเซ็ตเป็นก้อนๆนะฮะแล้วก็ผิวหน้าเกรียมๆเล็กน้อยซึ่งวันนี้นะครับผมจะทำฟริตตาตาง่ายๆแล้วก็มีเส้นด้วยเพราะผมจะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปครับเมนูนี้ก็คือบะหมี่ซองฟริตตาตาครับและส่วนประกอบหลักห้าอย่างของเราทั้งหมดก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไข่ไก่ ผักสามสีแช่แข็ง ครีม และชีสพาร์มาซานตั้งเตาอบไว้ก่อนนะครับที่สองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับสำหรับผักสามสีเนี่ยเข้ามาแบบแช่แข็งใช่ไหมฮะเราก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งนิดนึงจะล้างผ่านน้ำก็ได้แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งดีนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วคุณผู้ชมอยากจะใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะรสชาติต้มยำรสชาติมิโซรสชาติอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยที่สำคัญก็อ่านด้วยนะฮะว่าเขาต้มกี่นาทีเพราะว่าแต่ละยี่ห้อก็ต้มไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ของพลก็ต้มประมาณสัก สามถึงสี่ นาทีให้เส้นนุ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็สะเด็ดน้ำครับในระหว่างที่เราคอยตัวบะหมี่นะครับเราสามารถมาเตรียมส่วนประกอบอย่างอื่นได้ก่อนนะฮะง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมยกกระทะออกมาใส่ครีมลงไปครับ อันนี้เป็นพริกปรุงรสที่มากับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของผมนะครับจะเป็นรสอะไรก็ได้ฮะ คนให้ตัวครีมกับตัวเครื่องปรุงเข้ากันก่อนนะครับหลังจากนั้นนะฮะ คนให้ไข่แตกๆนิดนึง ใส่ลงไปเลยครับผักสามสีนะฮะ พาร์มาซานชีสเขาจะให้รสเค็มนะครับถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมใส่ประมาณยี่สิบกรัมนะฮะ บะหมี่ได้แล้วครับนุ่มดีแล้วนะฮะ เอามากรองน้ำออก ใส่ลงไปในไข่ได้เลยนะครับสาเหตุที่เรานำมาปรุงบนเตาก่อนนะฮะเล็กน้อยเพื่ออะไรครับเพื่อย่นระยะเวลาที่เข้าเตาอบให้เขาสุกเร็วขึ้นครับ เอาละสุกประมาณนึงเนี่ยครับพอแล้วฮะ เสร็จปุ๊บเราเอามาลงชามที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับ นำเข้าเตาอบนะครับ อบจนหน้าของเขาเกรียมแล้วก็สวยดีครับ แค่แปดนาทีนะฮะเดี๋ยวคอยให้ภาชนะเขาเย็นเล็กน้อยก็รับประทานได้แล้วบางคนก็จะเอาออกจากภาชนะนะฮะแล้วก็ตัดเป็นเหมือนคีชเป็นชิ้นๆก็แล้วแต่ที่ต้องการเลยครับและนี่นะฮะก็คือเมนูไข่ที่มีส่วนประกอบหลักเพียงแค่ห้าอย่างเองครับบะหมี่ซองฟริตตาตา หอมจังในอาหารเกาหลีนะครับเขาจะมีส่วนประกอบตัวหนึ่งนะครับอยู่ในหลากหลายเมนูของอาหารเกาหลีเลยนะครับมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับน้ำพริกเผาของบ้านเราแต่ก็มีเอกลักษณ์รสชาติที่แตกต่างกันไปนะครับนั่นก็คือเอ่อพริกโคชูจังนั่นเองนะฮะสีประมาณนี้ครับจะดูคล้ายๆกับ มะเขือเทศเข้มข้นหรือ tomato paste นะครับแต่รสชาติเนี่ย หลากหลายทั้งเค็มทั้งหวานมีเผ็ดอ่อนๆนะฮะรสชาติของเขาเนี่ยครบรสทีเดียววันนี้เนี่ยผมจะเอาพริกโคชูจังมาผัดกับหมูบดนะฮะเพื่อให้เป็นไส้แซนด์วิชง่ายๆเลยนะครับนอกจากนั้นจะเพิ่มความหวานด้วยการนำ หอมนะครับมาซอยเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ไปผัดจนหวานหรือที่เขาเรียกว่า caramelized onion นั่นเองนะครับเมนูนี้ก็คือแซนด์วิชหมูผัดพริกเกาหลีครับและส่วนประกอบทั้งห้าอย่างหลักๆของเราที่ต้องการก็ได้แก่ขนมปังฮอทดอก เนื้อหมูบด พริกโคชูจัง หอมใหญ่ และก็ต้นหอมซอยครับ ซอยหอมเป็นเส้นบางๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปผัดกับน้ำมันรำข้าวใช้ไฟต่ำๆนะครับความร้อนนะครับจะทำให้หอมค่อยๆนุ่มขึ้นคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับหอมจะค่อยๆใสนะฮะแต่ ที่เราต้องการจะต้องออกสีน้ำตาลนิดๆนะครับแล้วเมื่อหอมมีสีน้ำตาลและใสดีนะครับความหวานของเขาจะมาโดยธรรมชาติเองครับในอีกกระทะหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนประกอบของหมูครับเช่นเดียวกันน้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับใส่น้ำพริกโคชูจังลงไปผัดนะฮะ พอกลิ่นเริ่มหอมนะครับเราก็ใส่เนื้อหมูบดลงไปครับนำออกจากความร้อนก่อนก็ได้นะฮะ ยีนิดนึงให้เนื้อหมูเนี่ยเขาแหลกนะครับ เราอาจจะใส่น้ำลงไปเพิ่มเล็กน้อยนะครับ รวนให้เนื้อหมูของเราสุกดีนะครับแล้วก็ปรุงด้วยเกลือเล็กน้อยครับ สีสวยดีหมูของเราใช้ได้แล้วครับอ่ะมาดูที่ caramelized onion ของเรานะครับ ใช้ได้แล้วเช่นกันครับ ในการทำแซนด์วิชวันนี้นะครับพลใช้เป็นขนมปังฮอทดอกฮะ เนื่องจากว่าเนี่ยฮะรูปทรงของเขาอัพทานง่ายนะครับ สัดส่วนที่เราทำได้ประมาณสามชิ้นนะครับขนมปังฮอทดอกตัวนี้คุณผู้ชมสามารถ ทานโดยไม่ต้องอุ่นเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราต้องการให้กรอบๆก็ทานเลยนำไปอบนะครับหรือเอ่อไม่มีเตาอบจะจี่บนกระทะก็ได้แต่วันนี้ของพลเอาง่ายๆนุ่มๆนะครับเอาเข้าไมโครเวฟสักประมาณยี่สิบวินาทีครับ ซอยต้นหอมเอาไว้โรยหน้าครับ แล้วก็ใส่ caramelized onion รสหอมลงไปนะครับ ที่เหลือก็ต้นหอมสวยงามเลยครับ เท่านี้เองครับใครจะเชื่อว่าเมนูนี้มีส่วนประกอบแค่เพียงห้าอย่างเท่านั้นเองครับและนี่ก็คือแซนด์วิชหมูผัดพริกเกาหลีครับ อยากจะทำเมนูง่ายๆนะครับที่นอกจากจะทานเองแล้วยังสามารถให้เป็นของขวัญเพื่อนๆครอบครัวคนที่เรารักได้ด้วยนะครับและที่สำคัญต้องทานได้หลากหลายรูปแบบวันนี้เดี๋ยวผมจะทำ dip ครับ dip คืออะไรฮะ dip ก็คือเครื่องจิ้มถ้าเกิดเราคิดถึงเครื่องจิ้มแบบไทยส่วนมากจะเป็นคาวซะส่วนใหญ่นะครับก็อย่างน้ำพริกหลนอะไรต่างๆข้าวตังก็มี dip อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น dip ของฝรั่งเนี่ยนะครับโหเขามีหลากหลายมากมายอย่างที่เรารู้จักกันดีอย่างที่เป็นอะโวคาโดนะครับก็จะเรียกว่ากัวคาโมเล่ ซาลซ่าก็จะเป็นมะเขือเทศใช่ไหมครับซึ่ง dip ที่ผมจะทำในวันนี้เป็น dip หวานซึ่งมีส่วนประกอบห้าอย่างก็คือกล้วย เนย ครีม น้ำตาลทราย แล้วก็กลิ่นอบเชยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนดีใส่เนยลงไปสิบกรัมพอเนยละลายก็ใส่กล้วยหอมลงไปลวนให้สีสวย ความร้อนนะครับก็จะทำให้กลิ่นของกล้วยเนี่ยเขางอมเขาสุกและเขาก็หอมขึ้นครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปให้ทั่วๆกระทะครับ ค่อยๆให้ความร้อนนะครับทำให้น้ำตาลละลายแล้วก็กลายเป็นคาราเมลครับ ในขั้นตอนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการเราสามารถใส่เกลือลงไปเล็กน้อยได้นะครับเดี๋ยวนี้เขาจะฮิตนะฮะ คาราเมลที่มีรสของเกลือปลาแรมปลาแรมนิดนึง การที่เรานำกล้วยหอมลงไปปรุงกับคาราเมลให้สุกในลักษณะนี้นะครับจะเป็นการที่ทำให้เอนไซม์ในกล้วยหอมหยุดทำงานการที่เอนไซม์ไม่เหลืออยู่ใช่ไหมครับทำให้เราสามารถเก็บเจ้า dip ตัวนี้ได้เป็นระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นสีคาราเมลอ่อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เข้มขึ้นอีกแค่เล็กน้อยครับ ตอนนี้คาราเมลของเราสีสวยแล้วนะครับ ค่อยๆใส่ครีมลงไปนะครับเขย่ากระทะไปด้วยนะฮะ น้ำตาลของเราจะได้ไม่แข็งตัวครับ นอกจาก dip กล้วยคาราเมลจะมีกลิ่นที่หอมจากกล้วยแล้วนะครับวันนี้ผมอยากจะเพิ่มมิติของเครื่องเทศเข้าไปนะครับขอใส่กลิ่นอบเชยแล้วกันครับต้องบอกว่าอบเชยเขามีรสชาติด้วยนะครับเป็นรสชาติที่เข้ากับกล้วยได้ดีและที่สำคัญก็คือว่า อบเชยเนี่ยฮะนอกจากหอมแล้ว กลิ่นของเขายังทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยนะครับใส่ไม่ต้องเยอะครับ นำกล้วยคาราเมลของเราออกจากความร้อนนะครับหลังจากนั้นก็ถ่ายใส่โถผสมใช้ตะกร้อไฟฟ้าตีเพื่อให้อุณหภูมิลดลงครับ แล้วเราก็นำคาราเมลไปกรองเพื่อให้ตัวคาราเมลมีเนื้อที่เนียนดีครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆใส่เนยเย็นลงไปทีละน้อยตีให้เข้ากันดีครับ ก็คนให้เนยละลายและเข้ากันดีนะครับตอนนี้เป็นที่อุณหภูมิห้องนะครับคุณผู้ชมเนื้อสัมผัสออกมาประมาณนี้ถ้าเรานำไปแช่ตู้เย็นจะแข็งขึ้นอีกเล็กน้อยเพราะส่วนประกอบของเนยจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเซ็ตตัวขึ้นนะครับและนี่ก็คือดิปกล้วยคาราเมลง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถทานได้หลากหลายรูปแบบทีเดียวครับ dip กล้วยคาราเมลนะครับทานได้หลากหลายรูปแบบมากครับแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับจะทานกับ breadstick อย่างนี้ทานขนมปังทานกับไอศครีมทานกับเค้กทานกับบิสกิตอะไรก็ได้นะครับที่สำคัญคุณผู้ชมลองดูสิครับพลนำมาใส่ขวดโหลสวยๆก็ยังให้เป็นของขวัญโฮมเมดกันได้ด้วยนะครับ ประกอบหลักๆเพียง ห้า อย่างครับซึ่งได้แก่ white chocolate compound น้ำตาล ไข่ ครีม แล้วก็ส้มซันคิส พลจะทำเค้กนะครับที่ไม่เพียงแต่หน้าตาดูดีต้องบอกว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ไม่มีแป้งด้วยครับนั่นก็คือ white chocolate cake ไร้แป้งครับสำหรับ white chocolate นะครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะต่างจากช็อกโกแลตยังไงนะครับใช่แล้วครับแน่นอนว่าสีต่างกันแน่นอนเพราะ white chocolate ก็จะขาวนวลเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดจะอธิบายให้ง่ายๆอย่างนี้ครับคือเจ้าตัว white chocolate เนี่ยครับกับช็อกโกแลตทั่วไปไม่ว่าจะเป็น dark หรือเป็น milk นะครับสิ่งที่ต่างกันหลักๆก็คือในตัว white chocolate เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีส่วนที่เป็นของแข็งที่อยู่ในเมล็ดโกโก้ถ้าอธิบายให้ง่ายๆก็คือว่าเขาจะไม่มีส่วนผสมของตัวผงโกโก้อยู่นั่นเองนะครับแต่ความหอมมันที่มีอยู่ในช็อกโกแลตยังมีอยู่ครบถ้วนครับเปิดเตาอบเลยนะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วเราก็เตรียมพิมพ์อบขนาดหกนิ้วรองกระดาษไขที่ฐานของพิมพ์ด้วยนะครับสับช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปละลายในไมโครเวฟครับ ใช้ไฟต่ำๆนะครับค่อยๆละลายไปนานๆถ้าเราใช้วัตต์สูงช็อกโกแลตของเราจะไหม้นะครับเนื่องจากว่าเค้กสูตรนี้ไร้แป้งใช่ไหมฮะดังนั้นโครงสร้างเนี่ยเขามาจากไข่ครับไข่จะต้องฟูที่สุดเท่าที่ฟูได้เพราะฉะนั้นเราแยกไข่ขาวไข่แดงครับ white chocolate นะฮะ ดูนะครับเหมือนจะยังไม่ได้ละลายดีมากมายนะครับแต่พอคุณผู้ชมคนนะฮะ ก็ละลายแล้วนะครับอ่ะเราคนให้คลายความร้อนเล็กน้อยหลังจากนั้นนะครับในสูตรนี้เราใช้น้ำตาลสองส่วนนะครับส่วนแรกสองช้อนโต๊ะตีกับไข่แดงครับ อ่าก็ตีจนสีอ่อนลงนะครับแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมของ white chocolate ที่เย็นลงแล้วเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเย็นสนิทนะฮะถ้าเกิดเย็นสนิทเนี่ยช็อกโกแลต compound เขาก็แข็งเป็นก้อนเหมือนเดิมนะครับแล้วใส่ลงไปครับ ไม่ต้องตีแล้วนะครับแต่ในช่วงนี้เราเอาตะกร้อของเราไปล้างน้ำให้สะอาดให้ไม่มีไขมันนะครับส่วนประกอบที่อยู่ด้านในคนให้เข้ากันครับ อ่าหลังจากตะล่อมเข้ากันแล้วพอเลยนะครับอย่าคนมากนะฮะถ้าเกิดคนมากเดี๋ยวมันจะกลายเป็นก้อนๆครับส่วนที่เหลือไข่ขาวกับน้ำตาลอีกครึ่งหนึ่งสองช้อนโต๊ะเรานำมาตีให้เข้ากันครับ เวลาตีไข่ขาวให้ฟูคุณผู้ชมข้อสำคัญที่สุดหัวตะกร้อของเราห้ามมีไขมันนะฮะมีน้ำยังไม่เป็นไรไขมันห้ามเด็ดขาดครับ อ่าค่อยๆหยอดน้ำตาลลงไปนะครับ เราตีให้ได้เป็นเมอแรงครับ เนื้อแน่นดีแล้วนะครับ ใส่ลงไปผสมกับส่วนประกอบของไข่แดงครับทีละครึ่งนะฮะจะได้ผสมง่ายๆครับ พอครึ่งแรกลงไปใช่ไหมครับเห็นไหมฮะส่วนประกอบเขาก็จะเหลวขึ้นแล้วเราก็ใส่ที่เหลือลงไปให้หมดเลยครับ ตะล่อม เบาๆให้เข้ากันครับ โอเคส่วนประกอบทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับเทใส่พิมพ์เลยครับผมจะเทสูงนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากส่วนประกอบเขาเบาเวลาที่เราเทสูงเนี่ยก็จะทำให้ตัวหน้าเค้กของเราเรียบดีครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะฮะ ในการอบนะครับผมจะเริ่มต้นที่ไฟสูงเล็กน้อยหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเพื่อให้โครงสร้างของเขาแข็งแรงดีหลังจากนั้นสิบสองนาทีเราจะลดลงมาที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาให้ทุกส่วนเนี่ยแห้งแล้วก็สุกดีอีกยี่สิบนาทีครับ อ่าแล้วครับ เค้กจะฟูมากนะฮะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจเขาจะค่อยๆยุบลงเพราะตอนนี้เขาฟูด้วย โครงสร้างของไข่ขาวนะฮะแต่พอเราไม่มีแป้งเนี่ยเขาไม่มี structure เขาไม่มีโครงสร้างเดี๋ยวเขาจะค่อยๆยุบลงทีละนิดนะครับจะสังเกตนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยโดยรอบผมผมไม่ได้ทาเนยนะฮะเพราะผมต้องการให้เค้กเนี่ยติดด้านข้างตัวเค้กจะได้ไม่ได้ดีดหรือว่าหดเข้ามานะครับหลังจากที่เขาเย็นสนิทอยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้มีดกรีดรอบๆแล้วก็นำเค้กออกมาแต่งหน้าให้สวยงามครับ หลังจากพักให้เย็นลงคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ายุบลงไปต้องเยอะไม่ต้องไปกังวลนะครับนี่เป็น character ของเค้กแบบที่ไม่มีแป้งนะฮะอ่ะเราจะเอามีดนะครับกรีดด้านรอบๆของตัวพิมพ์ หลังจากนั้นนะฮะเพื่อความสวยงามนิดหนึ่งเรายังเหลืออีกสองส่วนประกอบที่เรายังไม่ใช้เลยนั่นก็คือวิปครีมแล้วก็ส้มนะครับเดี๋ยวผมจะตีวิปครีมให้เนื้อแน่นดีครับ สำหรับหน้าของครีมนะฮะไม่ต้องเรียบมากเพราะว่าเรายังเหลือส่วนประกอบหลักอีกส่วนประกอบหนึ่งก็คือส้มนะครับใช้ให้คุ้มที่สุดครับคุณผู้ชมครับเราจะเซสผิวนะครับหรือว่าขูดผิวส้มลงไปเล็กน้อยฮะเพื่อให้เขามีความหอมครับหลังจากนั้นเราก็มาจัดการกับส้มของเรานะครับ มา segment เขานะครับวิธีการก็ตัดหัวท้ายส้มครับ แหมถ้าไม่มีส้มและอยากจะเปลี่ยนจากส้มเป็นผลไม้ประเภทอื่นก็ทำได้เช่นกันสดชื่นเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือเค้กง่ายๆไม่มีแป้งและก็มีส่วนประกอบเพียงแค่ห้าอย่างเท่านั้นเองครับกับ white chocolate cake ไร้แป้งครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
และจากเมนูสองวันของเราที่ผ่านมานะครับก็คงจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าอาหารอร่อยๆหน้าตาน่ารับประทานไม่จำเป็นต้องมีหรืออาศัยส่วนประกอบมากมายก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณผู้ชมให้ดีขึ้นในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ